ก็ขอบคุณท่านผู้ช่วยปลัดนะฮะที่จะนัดเลือกมาที่กระทรวงอวน้องตั้มขยับเข้ามานะฮะ ถ้ามามาที่นี่เนี่ยนะครับเพราะว่า ศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐเนี่ยเราทำงานกับสกอที่นี่ก็คือสกอเก่านะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสำนักงานปลัด กระทรวงอวนะครับซึ่งจะมีความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็ผลงานของสกอหรือว่าสำนักงานปลัดอวในอดีตเนี่ย พูดง่ายๆคือปราบเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะชัดเจน นะว่า California University เอฟ ซี อี ไม่ใช่มหาวิทยาลัยนะครับเป็นเพียงแค่บริษัท นะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ตำแหน่ง professor นะว่าที่รองศาสตราจารย์นะฮะใช้ที่บ้านใช้ที่ทุ่งนาใช้ที่ร้านอาหารได้ครับ แต่เมื่อนำเข้ามาสู่ระบบราชการนะครับโดยเฉพาะ ในกระบวนการสรรหานะฮะผู้ที่จะต้องเข้าไปเป็นหนึ่งในสามเสาหลักของประเทศเนี่ยตรงนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ และกลุ่มคนนะฮะที่ไปแถลงข่าวนะฮะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเพื่อรับรอง ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมทั้งอ้างอิง สำนักงานกพนะฮะว่ารับรองแล้วก็โชว์เอกสารหลาเลยเนี่ย นะฮะ พร้อมประกาศที่จะฟ้องคนนั้นคนนี้รวมถึงอาจารย์ออสด้วยนะฮะ ก็คงต้องอารับตรงนี้ไปนะครับว่าท่านได้นำข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่นะฮะสาธารณะโดยทำให้ประชาชนเกิดความสับสน นะครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับเยาวชนก็ไม่ต้องเรียนกันละนะครับรอเทียบโอนอย่างเดียวนะครับ วันนี้อาจารย์ออสมาก็มีอาจารย์ตั้มนะฮะศาสตราจารย์ดรศิวะพงษ์เพียจันทร์ที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยนะครับก็เป็นศาสตราจารย์ระดับสิบเอ็ดนะฮะอาจารย์น็อตก็คือรองศาสตราจารย์ก็คือระดับเก้านะครับคือทุกคนที่จะเข้าสู่กระบวนการนี้ได้เนี่ยนะครับด้วยความยากลำบากนะครับวันนี้ก็มีคณาจารย์อีกหลายท่านนะครับที่ไม่ได้มายืนตรงนี้เนี่ยก็ส่งข้อมูลให้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของการดำเนินการเนี่ยจะต้องเริ่มจากที่นี่ก่อน นะครับเพราะนั้นก็ขอให้ ทางทนายนะครับที่ถามว่าจะไปแจ้งกี่โมงนะฮะวันนี้มาแล้วนะครับเก้าโมงครึ่งนะฮะที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเมื่อจากที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเนื่องจากกพอธิบายแล้วนะครับว่าไม่ได้รับรองอาวุธดังกล่าวนะครับก็จะมาที่สำนักงานปลัดกระทรวงอวต่อนะครับถ้าท่านมีหนังสือตอบรับอะไรยังไงก็จะนำไปสู่ขั้นตอนในเรื่องต่อๆไปนะครับ ในส่วนของกระบวนการสรรหาสวนะครับที่ หลายคนกำลังเฝ้าเฝ้ามองอยู่เนี่ยทางเราก็ไม่อาจก้าวล่วงนะครับเพราะว่าเป็นเป็นการได้มาโดยชอบของท่านนะครับท่านได้คะแนนสูงสุดแต่ว่าก็รับทราบว่ามีกลุ่มคนนะครับที่เป็นผู้สมัครก็ได้ดำเนินคดีในเรื่องนี้นะครับตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดนะครับวงเล็บสี่นะตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของอาจารย์น้อยก็จะมีประมาณนี้ครับ
อย่างวันแถลงข่าวอะค่ะ มีการนำเอกสารที่บอกว่ามีตาประทับนู่นนี่นั่นมาอาจารย์ออสดูแล้วมันมีความผิดปกติหรือว่ามันยังไงบ้าง
เอกสารที่ได้นะเป็นเป็นเอกสารเทียบนะฮะชื่อหน่วยงานบริษัทของเขาจริงเต็มๆก็คือ California University เอฟ ซี อี เอฟ ซี อี ก็ย่อมาจาก Foreign Credential Evaluation นะก็คือการประเมินเครดิตของชาวต่างชาติเขาใช้คำว่าชาวต่างชาติ Foreign แปลว่าต่างชาตินะครับ ทีเนี้ยสาเหตุที่ปิด บางคนบอกว่าทำไมมหาลัยนี้ไม่โดนปิดนะฮะทางหลายๆคนก็ออกมาพูดแล้วมันไม่ใช่มหาวิทยาลัยเป็นบริษัทเข้าไปปิดบริษัทไม่ได้ นะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบจากข้อมูลเนี่ยก็คือมีการขอให้ลบชื่อคำว่า University ออกแต่ว่าเขาก็ไม่ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นที่แถลงในวันศุกร์ที่ผ่านมาคือการนำเอกสารจริง นะฮะอันนี้ก็ทนายพูดถูกเอกสารจริงนะครับของบริษัทประเมินมาโชว์นะฮะแต่อ้างว่าเป็นวุฒิการศึกษา ซึ่งตรงนี้เป็นวุฒิปลอมนะครับเราถือว่าเป็นวุฒิปลอม นะฮะรวมถึงตำแหน่งศาสตราจารย์นะครับที่ได้มาก็ เมื่อกี้ท่านผู้ช่วยปลัดก็อธิบายชัดเจนนะครับ ก็คือการจะใช้ในราชราชอาณาจักรไทยได้เนี่ยจะต้องมี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจาเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำไปใช้ ในหน่วยงานราชการตัวนี้ก็ต้องมีการรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นการยืนยันข้อเท็จจริงในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการดำเนินการนะครับไม่ต้องรอมามาฟ้องคนที่เขาออกมา อธิบายเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะมีประชาชนกลุ่มหนึ่งรวมถึงอาจารย์น้อยเนี่ยจะดำเนินคดีเอง
เมื่อกี้เหมือนผู้ช่วยปลัดเขาบอกว่าอ่าถ้าไม่ใช่มาเป็นอาจารย์ในมหาลัยอะค่ะไม่ต้องอ่าเข้าสู่ของกระทรวงแต่สามารถเอาไปถ้าได้มาซึ่งถูกกฎหมายเนี่ยค่ะสามารถเอาไปใช้อะไรก็ได้
ใช่ครับท่านย้ำท่านย้ำนะครับว่า ต้องถูกกฎหมายนะครับมีมีจริงๆครับเช่นได้ศาสตราจารย์จากต่างประเทศมาจริง นะครับแต่ถ้าจะเข้ามาสู่ระบบราชการใช้คำพูดนี้นะฮะไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยนะครับเพราะกระทรวงอวเนี่ยมีกระทรวงวิทย์เก่าด้วยมีศาสตราจารย์ที่อยู่สวทชวชเยอะแยะเลย ตรงนั้นต้องมาผ่านตรงนี้ก่อน นะฮะ ต้องต้องเน้นย้ำนะครับได้มาโดยถูกต้องและเข้าสู่ระบบราชการ ตอนนี้ตำแหน่งนี้ถูกใช้ในการประชาสัมพันธ์ ใน เขาเรียกหน่วยงานอิสระนะครับแล้วก็เป็นกลไกที่เกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนรวมถึงน้องๆผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ เพราะว่าท่านจะต้องขึ้นไปเป็นหนึ่งในสามเสาหลักที่จะต้องมาออกกฎหมายใช้กับพวกเรา นะครับตรงตรงนี้มันเลยเป็นเรื่องใหญ่ไงฮะ แต่คำว่าศาสตราจารย์มีคนใช้เยอะแยะครับก่อนหน้านี้ถ้าเราไปดูนะฮะ ถ้าไม่มีใครไปถามก็แต่ว่าท่านใช้ในในสนามแบดของท่านในสมาคมแบดมินตันของท่านก็ไม่มีปัญหานะครับท่านก็ใช้ไปแต่มามหาวิทยาลัยเนี่ยหลายคนเลยนะฮะพอเข้ามาก็ต้องลบตัวนั้นออกไป ก็เป็นก็เป็นนายธรรมดา นะเข้ามาในหน่วยงานราชการก็ต้องเป็นนายธรรมดาถ้าแต่งตั้งเป็นกรรมาธิการเหมือนอาจารย์นั้นเนี่ยเข้าไปเป็นกรรมาธิการก็มีสิทธิ์ใช้รองศาสตราจารย์ได้นะครับอาจารย์ตั้มเป็นศาสตราจารย์ระดับสิบเอ็ดไปเป็น ผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์ได้เพราะมันเข้าไปในระบบ นะครับ แต่ว่าท่านที่ที่เป็นข่าวเนี่ยเข้ามาในระบบแล้วใช้คำว่าศาสตราจารย์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้ประชาชนคนไทยเชื่อว่า นะครับ ถ้าในระบบราชการใช่ไหมฮะหนึ่งก็คือมีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศในราชกิจจาสองได้รับการรับรองจากสำนักงานปลัดกระทรวงอวนี่คือสาเหตุที่อาจารย์ต้องมาที่นี่นะครับ เพื่อขอความชัดเจนนะครับ
อาจารย์คะอาจารย์พอจะมีข้อมูลไหมคะว่ามหาวิทยาลัยเนี้ยค่ะนอกจากมีเป็นการเทียบวุฒิแล้วเนี่ยมีการส่งวิจัยไปมีอาจารย์จริงๆตรวจคะแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือในใบปริญญาเนี่ยนะฮะใบใบที่เขาบอกว่าเป็นใบปริญญาอ้างว่ามีการซิทอิน เรียนที่ California State University ตรงนี้กระทบกับ ซี ยู System นะฮะ ซี ยู System หมายความว่าที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย เขาจะมีมหาวิทยาลัยของรัฐเขาเนี่ย นะอยู่สิบวิทยาเขตนะครับก็คือ University of California นะ ยู ซี แอล เอ ก็คือ University of California Los Angeles นะครับมีเบิร์กลีย์มีหลายที่เลยแล้วก็รองลงมาก็คือ State นะครับก็คือ University State ของแคลิฟอร์เนียนะครับแต่ในใบเทียบวุฒิอ้างว่า มีการไปเรียนที่นี่ <laughs> ซึ่งตอนนี้ศิษย์เก่าเนี่ยความจริงเราอยากให้เข้ามาวันนี้มากติดต่อมาเยอะแต่ว่าไม่ไม่กล้าออกมาได้แต่ให้ข้อมูลนะครับเขาบอกว่านำความเสื่อมเสียไปสู่ระบบ ซี ยู System เนื่องจากว่า California University เอฟ ซี อี ไม่มีในสารระบบมหาวิทยาลัย นะครับแล้วถ้า พี่น้องสื่อมวลชนไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทนี้นะครับขึ้นชื่อหลาเลยคือท่านรัฐมนตรีของเรานะครับเป็นศิษย์เก่า แล้วบอกเลยว่า รัฐสภาไทยรับรอง เห็นไหมฮะ ก็สอดคล้องกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการโชว์เอกสารใบหนึ่งจากทนายเห็นไหมฮะที่บอกว่ารัฐสภารับรอง เห็นไหมฮะแต่ไม่ใช่กระทรวงอวรับรองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการนำเข้าซึ่งข้อมูลเท็จเขาก็บอกว่ารัฐสภารับรองก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ นะครับใช้ในงานราชการได้อย่างนี้หรือน้องตั้มใช่ไหมในศาสตราจารย์ตัวจริงยังงงนะอาจารย์ก็รองศาสตราจารย์ตัวจริงยังงงแล้วก่อนหน้านี้มีการใช้คำว่าว่าที่รองศาสตราจารย์ซึ่งโปรไฟล์นะสุดยอดนะครับในส่วนความสามารถทางภาษาอังกฤษอาจารย์ไม่อยากจะให้ไปพูดในแนวนั้นเพราะว่าอาจารย์มหาลัยหลายท่านนะที่จบจากต่างประเทศหรือจบระดับปริญญาเอกบางคนก็ไม่ได้ฝึกฝนก็มีติดติดขัดขัดบ้างก็อยากให้สังคมให้ความเป็นธรรมในเรื่องภาษาอังกฤษนะครับแต่ที่เรามองประเด็นเนี่ยว่า มีการใช้เอกสารสำคัญ มีการใช้ยศตำแหน่งสำคัญกับเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอให้แต่ละหน่วยงานออกมาซึ่งอวก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้อาจารย์ออสเลยมาที่นี่ก่อนนะครับในส่วนการดำเนินคดีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับในส่วนของอาจารย์ออสเองก็จะมีเรื่องของการแถลงข่าวเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับในส่วนของผู้สมัครสรรหาสวก็ได้รับการติดต่อมาแล้ว นะฮะอย่างน้อยก็หนึ่งท่านก็จะดำเนินคดีในเรื่องของมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บสี่นะครับ
อาจารย์คะถ้าเกิดตรวจสอบแล้วพบว่าตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยได้มาโดยไม่ชอบธรรมตรงนี้จะมีการเรียกร้องให้ถูกปลดจากตำแหน่งทางการเมืองด้วยไหมคะ
คือตอนนี้ท่านนี้ยังไม่ได้เข้าไปใน ก็คือเพิ่งรายงานตัวใช่ไหมฮะ นะ step ต่อไปก็คือสภาผู้แทนครับ สภานะฮะใช้คำว่าสภาแล้วกัน จะต้องทำความเข้าใจเพราะอาจารย์คิดว่าเอกสารเมื่อวันศุกร์ นะที่มีการกล่าวอ้างว่าพระท่านชวนหลีกภัยเซ็นเนี่ย ท่านอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง นะครับอาจารย์ต้องขอดู wording นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราได้ใบเทียบเท่าปริญญามาแล้วเราใช้ เอ ไอ แกะภาษาอังกฤษมาแปลกันเนี่ย มันหนังคนละเรื่องเลยนะมันมีโค้ดรหัสเหมือน เลขใบรับรองเหมือนไปฉีดปลวกแล้วได้ใบฉีดปลวกวันนั้นวันนี้ประมาณเนี้ยคือมันมันแตกต่างจากคำว่าว่าปริญญาบัตรชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็รอก่อนว่า แต่ละฝ่ายจะว่ายังไงกกต.จะว่ายังไง กระทรวงอวนะครับท่านรัฐมนตรีคุยไลน์กันตลอดวันนี้ท่านติดภารกิจท่านอยากมาเองนะครับ ท่านเลขาก็คุยกันตลอดทุกคนรับทราบข้อมูลหมดแล้ว ขอความชัดเจนจากหน่วยงานของรัฐนิดหนึ่ง รวมถึงกกต.ด้วยนะฮะ นะคิดว่าเรื่องนี้คงไม่ไม่ ไม่คงไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องปล่อยผ่านนะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับทุกคน นะครับถ้าหลุดเข้าไปแล้วไปนั่งก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของทางฝ่ายการเมืองไปซึ่งในส่วนของเราในฐานะอาจารย์ นะครับบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาเราก็ take action ได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของการขู่ ฟ้องร้องดำเนินคดีปิดปากของทนาย ตอนนี้เราก็มองอยู่นะครับแล้วก็คาดว่าภายในอาทิตย์นี้แหละอาจารย์ก็คงไปยื่น เป็นคดีมารยาททนายคดีที่สาม นะครับในเรื่องของการยุยงส่งเสริม ให้ลูกความให้ตัวความให้ทุกคนเป็นเป็นคดีกันนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ขัดต่อมารยาททนายอย่างรุนแรง ขอฝากผ่านสื่อมวลชนไปยังประธานกรรมการกรรมการมารยาททนายความด้วยนะครับว่าที่จังหวัดยื่นไปสองเรื่องก่อนหน้านี้เนี่ย นะฮะได้โปรดพิจารณาด้วยนะครับและมีคนยื่นร้องเรียนกับทนายท่านนี้ไปหลายเรื่องนะครับ รวมถึงอาจารย์เราก็จะยื่นเพิ่มด้วยในเรื่องของของมารยาททนายเพิ่มเนี่ยนะครับนะฮะก็อยากจะให้ดูว่า สี่พยางค์ที่อยากจะฝาก นะฮะจริยธรรมนะฮะ อย่างน้อยก็ทุกอย่างที่ไปแถลงไปพูด มันเป็น digital footprint ที่จะ ถึงลูกถึงหลานนะครับ ไม่แน่ในอนาคตลืมเรื่องนี้ไปนะฮะ ลูกหลานก็ไม่ต้องเรียนแล้วรอเทียบเอาอย่างเดียว และเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีหกสองมาก่อนนะครับ ท่านรัฐมนตรีผู้ชายนั้นก็บอกอยู่แล้วว่าท่านโดนหลอก นะครับท่านท่านก็เคยให้สัมภาษณ์ท่านโดนหลอกนะครับแต่ชื่อท่านก็ยังอยู่ในเว็บหลาความจริงท่านควรจะ ดำเนินการอย่างใดหนึ่งเพื่อให้ถอดชื่อท่านออกนะครับเขาอ้างว่าท่านเป็นศิษย์เก่า ของสถาบันเทียบวุฒิ California University เอฟ ซี อี ครับ
อาจารย์ครับปัจจุบันยังมี คนอื่นอีกไหมคะนอกจากสวคนนั้นคนนี้ที่ใช้ในลักษณะแบบนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
มีหลายคนครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไปใช้ทางด้านธุรกิจนะครับเพื่อสร้างสร้างความน่าเชื่อถือการสร้างยอดขายอะไรนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เรา ตามมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์นะครับจากฟลอริดา นะก็มีลักษณะคล้ายกันแต่ว่าโพธิศาสตร์เนี่ย เขาเรียกว่า ทำการตลาดเชิงรุกยิ่งกว่า California University เอฟ ซี อี คือเข้ามาจัดอบรมเทียบประสบการณ์เทียบวุฒิที่เมืองไทยเลย ล่าสุดมาเทียบที่แถวแถวปทุมธานีนะครับแล้วก็จัดพิธีประสาทปริญญาที่สิงคโปร์ นะฮะก็ได้ปริญญาบัตรจากฟลอริดามหาลัยโพธิศาสตร์นะครับคือเรื่องนี้มันมีบทเรียนมาก่อนนะนี้เมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วขอให้ทุกท่านไปทบทวนเรื่อง World Peace University มหาลัยสันติภาพโลกนะครับ อันนั้นก็คือมาจัดเทียบวุฒิเทียบประสบการณ์แล้วได้ปริญญาที่ประเทศไทย จน ดี เอส ไอ ดำเนินคดีนะฮะตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางกันยังอยู่ในคุกอยู่เลยครับ นะมีทั้งอธิการบดีนายทะเบียนผู้ช่วยอธิการบดีจากอาจารย์มหาลัยเรานี่แหละไปจัดเอาตังค์คนละห้าแสน สามแสนเพื่อแลกกับตังค์แต่ California University เอฟ ซี อี เนี่ยฉลาด ก็คือใช้วิธีการส่งเอกสารไปที่อเมริกา เพื่อเลี่ยงไม่ให้ถูกดำเนินคดี นะครับแล้วก็มีผังคนไทยอยู่ในเว็บไซต์ด้วย นะซึ่ง ซี เอส ไอ แอล เอ ก็คือเดวิดคุณเดฟเนี่ยคุยกับอาจารย์น็อตตลอดเขาบอกว่าเนี่ยยอดผมแคปไว้ทัน ซึ่งเรื่องต่อไปเราก็จะดำเนินดำเนินการตรวจสอบบุคคลที่มีรายชื่อในเว็บไซต์ของ California University เอฟ ซี อี ด้วย นะซึ่งปรากฏว่ามีอาจารย์ที่อยู่ที่อยู่ในราชการอยู่เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ คนนอกนั้นก็จะเป็นอาจารย์จากเป็นนักวิชาการอิสระนะครับตัวนี้ก็จะดำเนินการต่อนะครับ คุยกับศาสตราจารย์ตัวจริงหน่อยนะครับศาสตราจารย์ศิวัฒน์ พงษ์เพียจันทร์น้องตั้มเล่าให้ฟังหน่อยว่าการได้มาซึ่งศาสตราจารย์เป็นไงบ้างนะครับ
ครับคือจริงๆอยากจะให้สังคมชัดเจนนิดนึงนะครับเพราะว่าพอใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ยตามความเข้าใจในบริบทของไทยเนี่ย คือทุกท่านคงทราบดีนะครับคนจะเป็นศาสตราจารย์ได้ต้องเป็นอาจารย์ก่อนแล้วก็ต้องมีการไล่ลำดับมีพัฒนาการจากอาจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์เป็นศาสตราจารย์และสูงสุดก็คือศาสตราจารย์ระดับสิบเอ็ด นะครับมันจะมีลำดับขั้นของการพัฒนาการซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าไม่ได้มีแต่ประเทศไทยที่ใช้ระบบนี้เรียกว่าทั้งโลกก็ได้นะฮะ จะมีที่มหาลัยที่มีการเรียนการสอนเนี่ยเขาจะต้องถ้าใช้คำว่าศาสตราจารย์ปั๊บแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีหลักฐานว่าเป็นการเรียนการสอนจริงมี ไม่ใช่กระโดดจากอาจารย์ธรรมดามาเป็นศาสตราจารย์เลยโดยที่ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจยกเว้นแต่ว่าจะมีอะไรที่เป็นผลงานเชิงประจักษ์จริงๆแบบได้รางวัลโนเบลอย่างเงี้ยนะครับจากอาจารย์ธรรมดาจะกระโดดมาเป็นสอก็ได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบปกติอะฮะเป็นเรื่องที่ที่ที่ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าศาสตราจารย์ที่เขาเป็นศาสตราจารย์ที่ได้จากต่างประเทศจริงๆก็มีนะครับ
อืม
ทีเนี้ย
แต่ต้องเก่งจริงๆ
อ่าใช่เสร็จแล้วพอมาใช้ในบริบทของไทยอย่างเมื่อกี้ที่ท่านผู้ช่วยปลัดใช่ไหมครับท่านได้กรุณาให้ข้อมูลก็คือว่า พอเข้าสู่ระบบราชการไทยปั๊บเนี่ยยังไงก็จะต้องมีการเข้ามาประเมินอีกรอบแล้วจะต้องเข้าสู่กระบวนการอีกรอบ
ใช่
เพื่อโปรดเกล้าขึ้นลงพระปรมาภิไธยอยู่ในราชกิจจานะครับซึ่งอันนี้คือเป็นระบบที่เราคุ้นชินกันเวลาใช้คำว่าศาสตราจารย์
ครับ
ทีนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้สังคมเกิดความสับสนแล้วก็อาจารย์หลายท่านก็เดือดร้อนนะฮะรวมทั้งตัวผมเองด้วยก็เดือดร้อนด้วยก็เลยอยากจะมาขอความกรุณาให้ทางอวซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยให้ความชัดเจนกับสังคมครับ
ใช่
อาจารย์คะสอบถามส่วนตัวอาจารย์ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะจากการที่ ไต่เต้าจากการเป็นอาจารย์ไปจนถึงขั้นศาสตราจารย์คะ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปี
ครับแต่อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับอันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนก็คือผมไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยก็คือทำแต่งานแล้วก็วิจัยอย่างเดียว
เจ็ดเจ็ดปีนี่คือเร็วเร็วที่สุดแล้วนะคือ
อาจจะมีเร็วกว่านั้น <laughs> อาจจะผมไม่แน่ใจแต่อาจจะมี
เนี่ย
ต้องต้องต้องมีขั้นตอนในการทำอะไรบ้างนะทำวิจัยทำวิทยานิพนธ์หรือมีอะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่ก็สิบห้าปี
โอเคครับคือตอนนี้เขาจะมีหลาย track เนาะ track ปกติก็แล้วกันคือจะต้องมีการยื่นเช่น อันนี้ ของสอนะครับสอเนี่ยจะพิเศษกว่ารอสอกว่าผสมากจะเข้มกว่ามากหนึ่งก็ต้องมีผลงานตีพิมพ์ในฐานข้อมูลวิชาการระดับนานาชาติที่เป็นที่ยอมรับมีค่าเขาเรียกว่า impact factor นะฮะวารสารนั้นจะต้องแบบมีคนอ้างอิงเยอะนะฮะไม่ใช่ว่าตีพิมพ์แล้วจบอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเขาเรียกว่าเป็น H index
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราค้นเข้าไปใน Scopus เราจะเจอ H index ของคนที่เป็น professor กันทั้งนั้นส่วนใหญ่จะต้องมีนะครับมีหลักฐานการตีพิมพ์แล้วก็มีหลักฐานการอ้างอิงเป็นที่ประจักษ์นะครับมีตำรามีหนังสือหรือถ้าเกิดเป็นสายวิทยาศาสตร์ก็อย่างเช่นท่านอาจารย์ออสก็จะมีเรื่องของสิทธิบัตรมีเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆมี
เล่ม มี textbook
text มาครับใช่ครับ textbook ด้วยซึ่ง คณะกรรมการก็จะมีการมาประเมินแล้วก็ให้ คะแนนซึ่งจะมีอยู่สี่ระดับนะฮะพอใช้นี่คือตกอยู่แล้วแน่นอนดีนี่ก็ถ้าสำหรับสอคือตก
ดีก็ไม่ได้นะครับคือตก
ดีก็ไม่ได้ คือตกดีมากนี่ยังก้ำกึ่งจริงๆต้องดีเด่น
ต้อง A บวก
งั้น ต้อง A บวกถึงจะได้
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยร้องไห้กันหมดอ่ะ
บางคนแล้วมันมันก็ค่อนข้างเป็นปัจเจกด้วยเนาะเพราะว่าผู้ประเมินแต่ละท่านมองไม่เหมือนกัน
อืม
ที่ที่ผมเองก็เป็นผู้ประเมินสอด้วยนะฮะบางทีเราให้ ดีเด่นบางท่านให้พอใช้แบบสุดโต่งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มัน
ตก
มันมันก็เป็นอะไรที่จับจับ
คือมันมันได้ยาก
ครับ
นะฮะคือศาสตราจารย์นี่คือยากที่สุดแล้วในประเทศไทยเอ่อรองศาสตราจารย์ก็ยาก
ยากครับ
แต่สามารถขอกระโดดได้นะฮะเหมือนเหมือนเคสของท่านที่เป็นข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาจ้ำจากคุณหมอธรรมดาเป็นศาสตราจารย์เนี่ยถ้าเก่งจริงก็
ข้ามไปสามระดับ
ข้ามสามระดับอาจารย์น้อยเนี่ยจากอาจารย์ธรรมดาเป็นรองศาสตราจารย์ก็น้ำตาร่วง
ครับกระโดดไปสามระดับ
เข้าโรงพยาบาลมาแล้วนะฮะ น้องตั้มนี่คือทางคือขยันมากเร็วที่สุดแล้วเจ็ดปี บางคนเฉลี่ยบางคนนะยี่สิบปี มันไม่ได้ได้กันง่ายๆ แล้วนี่ใครก็ไม่รู้มาศาสตราจารย์แล้วก็ไปแถลงข่าวหัวเราะล่ากันจนว่าเห็นแล้วอเนจอนาถนะฮะ อืม อ่ะมีคำถามไหมครับ
อาจารย์คะอย่างที่บอกว่ามันมันบั่นทอนคนที่เขาเรียนจริงๆไหมคะพอมาเจออะไรอย่างเงี้ยอยากถามความรู้สึกหน่อย
อ่ะโอเค บั่นทอนนะ ก็อันดับแรกเลยนะอาจารย์น็อตขอพูดก่อนโทรมาโทรศัพท์ นะแทบจะร้องไห้ก็คือศิษย์เก่า ยู ซี System ที่อยู่แคลิฟอร์เนียนะครับ ต้องกราบวิงวอนให้พวกท่านออกมากันเยอะๆ University of California แล้วก็ State California ทั้งหมด เพราะว่าในใบเทียบวุฒิอ้างว่าไปนั่งเรียนอยู่ที่ อ่าอะไรนะ California State University ซึ่งไม่จริงนะฮะ เพราะว่าเจ้าตัวก็เคยมาออกรายการตอนเช้าของอ่าช่องหนึ่งของพี่ยุทธอ่ะ ก็บอกว่าไม่เคยไปเรียน นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยทำให้เขาที่จบจากระบบ ยู ซี System เขา เขารู้สึกอับอายอะนะครับ ในส่วนของอาจารย์นอตในเครือข่ายของศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันศึกษาของรัฐทุกคนก็คุยกัน เราจะมี community คุยกันอยู่นะ ก็เลยเป็นที่มาของของวันนี้แหละครับนะฮะ
จริงๆมันมันมีประเด็นที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันบั่นทอนขวัญและกำลังใจของอาจารย์ในอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยทั้งหมด
ครับ
เพราะว่ากว่าคนคนหนึ่งอันนี้ไม่ต้องพูดถึงวุฒิปริญญาเอกนะ เอาแค่วิทยาฐานะเนี่ยฮะกว่าจะได้ผอสอกว่าจะได้รอสอกว่าจะได้สอเนี่ยเขามีพัฒนาการของเขาเขามีขั้นตอนของเขา นะครับในการที่มาที่ไปที่สามารถที่จะเช็คกลับได้ว่าทำอะไร ซึ่งตรงนี้ผมเลยคิดว่า อยากจะวิงวอนนะครับให้ทางอวเนี่ย แสดงความชัดเจนตรงนี้ครับผม
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ